ตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงพี่ต่อใจน้องเจอเชยน้องกินแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพง
มาดับไฟคุยกันหน่อยแล้ว
โอ้ย แน่ใจว่าคุยกัน
คุยสิ
มันตอนดับไฟมีอะไรก็เริ่มไฟไปไปกิน สิลไปลอยน้ำมันมีลอยมือลอย ตอนดับไฟรู้อะไรก็มือติดติดมือ มือมันชอบไปกิน ตอนโทติด คิดอะไร ไปบอกนาไม่มีไม่มาอย่าไปบังกันเลยรักหมดเพียงไม่ต้องตาคือโอ้โอ้เออน้ำมันก็จะแพ้
อายะ
ตอนดับไฟความใจไม่ต้องระแวงพี่ต่อไปน้องเธอใช้น้องกินแทงความรักรุนแรงน้องเธอ ดับไฟคุยกัน
เอาสามชาช่วงนี้จะพาไปจีบสาวสักหน่อยแล้ว
จัดให้ที่ของพี่น้องพี่น้องคนวงด้วยนะแล้วก็ เอฟ ซี ด้านหน้าด้วยจ้า เอา
เอาโยกไว้
จ้า
โอ้ ยถ้าน้องได้กับพี่ถือว่าดีสเต็ปหลักพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรที่ใส่เวลากลางวันจะให้ใส่แหวนเพชรและตกกลางคืนพี่จะเช็ดเช็ดแหวนเพชรให้ แหวนเพชรให้จะซื้อเปลยวนละที่สายโยนโยนให้น้องเป็นคนนอนละพี่จะเป็นคนไปแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีและแม่จะนอนแหกตา ก็ตามใจ เอชา เอชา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 น้อยแม่ จะพลิกดูชมแล้วประโลมแล้วก็พักมองในก็น่ารัก มันน่าใครตะโพกของน้องข้างก่อนละว่าแม่หวานหัวหวานหน้าข้างก่ อะไร สะโพกข้างซ้ายพี่พี่ว่าแตงกวาและตะโพกข้างขวาแล้วพี่จะว่าแตงไทยไอ้ที่ตรงกลางน้องที่ว่างเหลือเตียงคอยทำสังเวียนชนกาย เอชาเอชาชาลาชาชาชาน้อยแม่
แม่จ๋า
จ๋า ถ้าน้องได้กับพี่ถือว่าดีและเสด็จละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรที่ใส่เวลากลางวันจะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเช็คเช็คแหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเพลยนละที่สายโยนโยนให้น้องเป็นคนนอนละพี่จะเป็นคนไกวแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีและแม่จะนอนแหกตา ก็ตามใจ เอาเอชาเอชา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  น้อยแม่ โอ้โหละโห ถ้าน้องได้กับพี่ถือว่าดีเสด็จละพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรที่ใส่เวลากลางวันจะให้ใส่แหวนเพชรละตกกลางคืนพี่จะเช็ค แหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเปลยวนละที่สายโยนโยนให้น้องเป็นคนนอนละพี่จะเป็นคนไกวแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีและแม่จะนอนแหกตา ก็ตามใจ เอาเอชาเอชาชาละชาชาชาน้อยแม่ ต่อเนื่องกับกัดหมา หมากัด บ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแม่พี่อุตส่าห์มาเจ็บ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 เจียม เธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีเพื่ออยากจะมาดู
ดูอะไรจ๊ะ
นาว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหน พี่มาเยี่ยมเยียนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอนไป
ไปทำอะไร
เยี่ยมเธออีกต่อไป โอมาเถอะนาแล้วก็ไรแม่มา โอมาเถอะนาก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่เอ้าวันไหนเธอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ขยับ
ขยับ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 เข้ามาไวๆโอมาเถอะนาก็ไรแม่มา โอมาเถอะนาก็ไรแม่มาเร็วๆอย่า ช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่วันไม่ทันสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ไว้ ขอบคุณครับ มาช่วงนี้ขออนุญาตเลียเวทีสักหน่อยแล้วกันเนาะ
ครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวพักเหนื่อยกันสักครู่ครับผมนะ
ขอบคุณครับซิงเกิลสุดท้ายเอกชัยศรีวิชัยครับหมากัดครับผม
ครับผม
เออ ไม่ใช่กัดหมาเนาะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเพราะเราไม่ใช่หมานะครับ
เออ
ขอบคุณด้วยนะฮะ เหมือนเดิมเลยเคลียร์เวทีครับโรงพักสักช่วงหนึ่งแล้วกันครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆนางรำวันนี้สาวสวยสามคณะสามเวทีด้วยกัน
อ่าฮะ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นน้องโบนภาพรครับขวัญใจตันกงแล้วก็
อ่าขวัญใจตันโกง
พรพรหมเมืองเพชรครับ
ถูกต้อง
ครับผม สามคณะสามวิธีสำหรับด้านของน้องๆนำด้วยนะครับผมนะ
รอบนี้กูไม่ผิดแล้ว เออนะขอบคุณด้วยแล้วกันครับพักกันสักครู่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับน้องๆทั้งสามคณะแล้วก็พวกเราแสนรักชูดวงครับผมก็ค่ำคืนพรุ่งนี้พวกเราก็ไปอยู่กันที่สวนอาหารบ้านคุณพ่อครับผม
ครับผม
ในรูปแบบของรำวงย้อนยุคนะฮะอยู่กับน้องๆนางรำแม่ศรีไพรนะครับ
อ่านะฮะ
อ่าแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับอยู่ที่โพหักราชบุรีกันเลย
ครับผมนะฮะ
นะฮะแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก อยู่ห้วยเกษมหรือว่า
ยานุกัดเหนือ
ยางน้ำกัดเหนืออำเภอหนองยาป้องนะครับอยู่กับน้องๆรำสองคณะสองเวทีด้วยกันนะฮะแล้วก็ค่ำคืนวันที่
ครับผม ครับ
ยี่สิบเจ็ด นี่จะเป็นหน้าที่ของนกน้อยอุไรพลเสียงอีสานเลย
โอ้โหเดินทางกันมาสองร้อยกว่าชีวิต
เออ โอ้โหสุดยอดเต็มวงเลยทีเดียวไปร่วมสนุกกันได้นะครับวันที่
เต็มวงกันเลยครับผม
ยี่สิบเจ็ด กับพวกเราหนองสลานี่ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าพอดีคุยกันดีลกันผิดงานไปนิดนึง
ครับผม สื่อสารกันไม่ตรงครับผมนะ
อ่านะครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วย วันที่ สามสิบ นะฮะก็อยู่กันที่หัวนา
หัวหิน
หัวหินนะครับผมนะฮะอยู่นู่นเลยนะครับขอบคุณเจ้าภาพทุกคณะด้วยเลยกันนะครับผมนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวฉันจะต่อไปนี้ครับผมนะตามสัญญากันเลย
ตามสัญญาครับในรูปแบบร่วมสมัยครับผมนะจบจบจากรอบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในรอบโชว์ของน้องๆนางรำนะครับทั้งสามคณะด้วยกันนะฮะรอบนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของร่วมสมัยครับได้นำขึ้นมาด้วยนะ
ครับผม อ่า แต่ ครับผมแต่ในช่วงต่อไปนี้ครับผมนะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้มือเบสไปอยู่นะครับผมนะไปทำธุระ
อ๋อ นะขึ้นมาจองก่อนขึ้นมาจองก่อน
นะ อ่าเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยครับคืนนี้เต็มที่อยู่แล้วครับผมนะฮะ
จัดไปคุณพี่จ๋านะ
อ่า
แล้วก็จัดให้ตามคำขอครับผลงานที่แนะนำขึ้นมา
ร่วมสมัยในชุดนี้
ครับผม อ่
จ้า
ผลงานเพลงที่จะแนะนำครับผมซิงเกิลใหม่ๆด้วยครับผมแล้วก็
า ครับผมแล้วก็อย่าลืมซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับผม
กับผลงานเพลง
พบรักใต้ต้นตีนเป็ดครับผม
โอ้โหไม่เอาสเหม็นเลยมึง อ้าวว่าไปสัตว์ในชุดนี้พร้อมแล้วเลยเชิญครับผมว่าไป โยชะ โย รูปแบบรวมสมัยสัตว์ชุดนี้กับพวกเราทีมงานแสนรักชิโลครับผมนะพี่น้องครับ ลูกหลานบ้านละหารใหญ่ครับผมนะ
ที่เอาสลาลงฟ้า กายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นน้ำยังแสนจะลงสา เวลาผู้กาดังบินจะกินดาวคนมาลืมเขา จะมาจากแฟนแดนใดเลียลงมาแทบขาดฟังเราได้บ่นาตัวต้องใช้ภาษาสวรรค์คงมีบัตรพิเศษเป็นเหตุให้พอกันต้องมาคนกลางเขามาจากใคร ทำจนไม่อยากเพิ่นไป ที่เอาสลาลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นน้ำยังแสนจะลงสา มาลาผู้ข้าดังบินจะกินดาวจนมาลืมเขาความหลังครั้งเก่า อุตส่าห์ใจดีและยังบ่แม่นสักวันมันย้ำจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า จะจักเป็นคนไปใดที่ไหนไกลจุดไหนต่อเจ้าจังลองมาอยู่กับเพียงเงา หรือถือคนต่อให้หลงไหลมัวเมาคิดฮอดกาเขา หรือต้องเอาไปคืนฟ้าเพิ่น
สังไว้สังไว้พ่อแม่พี่น้องชาวเฮอชา สุดยอดครับผมนะ
ยาวยาวยกไว้ยกไว้ คืออับราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นนานยังเดินจนลงสา มาลา กาดังบินจะกินดาวจนมาลืมเขาความหลังครั้งเก่า สาใจดีและยังบ่แม่นจังวันมันย้ำจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า จะจักเป็นคนไปใดที่ไหนไกลขึ้นไหนต่อเจ้าจะลองมาอยู่จากเพียงเงา หรือถือคนต่อให้หลงไหลหัวเมาคิดฮอดตาเขา คืนฟ้าเพิ่น
มอบให้เจ๊เก่งด้วยนะครับผมอัสลาม
ส่งต่อแม่ไม้นี่เลยกันช่วงนี้ก็ยาวมา หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เอ๊ะ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสองส่งเพราะพี่หน่อยน้องที่สว่า เอา บุญ อย่าไป ช้าช้าช้า สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูก ส่งแล้วก็ใส่เหลือเกินมักสวยเหลือเกินอยากไล่ชี แม่เจ้าสิมีลูกดีคงบ่ได้พี่กระบุงใดใด สัวทรง อกเอวเบยอารังงามสา คักอีหลี สนองวาสนา ก็อายแน่นา ได้ไหมคนดีสิมีบุญบนอศาสตร์นี้สิได้บายสีสู่ขวัญก็รัก หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสองส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดสว่าเอา บน ยอดดวงใจได้โปรดรับมารักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี โยกไว้ พี่เก่งพี่เก่งโยกหน่อยแล้วเอ้า หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสว่าเอาบน พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสองสุดยอดส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสว่าเอาบน ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้เราหน้าคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย น้ำแม่ยอดยายี
เชิญครับผมผมไปพี่น้องทุกท่านครับผมพี่น้องไปวงด้วยนะฮะ เออ เดี๋ยวเชิญให้ตามคำขอนะที่แนะนำมากับในช่วงนี้นะครับผมนะ
ป๋าเมียมาเลยช่วงนี้ ป๋าเมียมาเลยนะจ๊ะ
ส่งต่อด้วยสายทีมงานครับผม
เออ
เยอะสัก
โสดไหมแล้วผู้ชายนะ ลืมเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มา นำผู้บ่าวเมียเพิ่งเอาเด้อข้าวกำที่นอกใจเมียเข้าข้างกามมันจะเป็นเวรกรรมคนลืมแต่ว่าเห็นทาง หล่อสันไม่น้องก็บ่ดอกมาต้องมาหลอกชายมีพันยาและสมพวงเขามีไอ้ทำบา บอกเอาห่วงให้ให้ไปเฝ้าสายตาเชิญไอ้ไป นา เดี๋ยวบ่มีแฟนบ่มีแฟนบ่ได้ มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยใจบ่ใจบ่ลำดับลอยลอยลอยแล้วว่ามันละเธออย่ามามันละเดีย อย่าให้ไปเลยมาเมียพี่มาเลยที่ทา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 ได้ ไปมาเมีย
เอา ชักพี่เสริมหน่อยเสริมหน่อยเร็ว โอ้ย มึงค่อยๆเสริมโดนตากู เอ้าชัก เฮ้ยเฮ้ย
มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยใจบ่ใจบ่ลับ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 แล้วว่ามันละใจ อย่ามันของตามันไม่มี อย่าได้อีหลีปากเมียพี่มาเลยที่ทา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 เด้อ โอ้ไปมาเมียมา พี่ชายจะทำมือจังสิ พี่ชายจะทำมือจังสิ ทั้งกิเลสมีคำว่า มาเมียมาก็ยังได้ดีเขา ใจ แม่นบ่นอสิกะเฮ็ดละคำเขาเอา ถ้าอายมีให้ทำตามพี่ ป้าเมียไป อย่านอสาโอ้นอป้าเมียมา โยเด้ออาย
ไปเอาเหนือกันหน่อย
ไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยว ไปบะมวนหามวนไปบะเมาหาเมาเอายาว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 ไปยาวไปยาวไปประเพณียิ่งใหญ่ไปคำโพบ้านเฮาไปคำโพบ้านเฮา ยาวไป ปีใหม่ก็วนมาแม่แล้วขอให้คลาดแล้วให้อยู่รอดปลอดภัยเป็นงานบุญงานกุศลยิ่งใหญ่จะอยู่ต่างใดก็วนมาปะกัน บางทีก็รู้ว่าไปเป็นไผแต่ว่าในหัวใจมันชอบมวนชอบ ประเพณีก็เต้นกันและสนั่นประเพณีสืบสานมาม่วนกันสลา ยาวไป ไปบาม้วนหาม้วนไปบาเมาหาเมาเอายาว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 ไปยาวไปยาวไปประเพณียิ่งใหญ่ไม่ของโพบ้านเฮาไม่ของโพบ้านเฮา ช่วงนี้หยิบเครื่องตัดหญ้าข มาพี่น้องจ๋า ใส่ลักไปก่อนเด้อชื่อกันลักยาวไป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 ใส่ลักไปก่อนเด้อชื่อกันลักยาวไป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 ใส่ลักไปก่อนเด้อ
โลบินไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยทีเดียว ดนตรีก็บรรเลงความมันคือเสียงประสานสูตรกันสาวสาวถูกใจแต่กับคนขี้เมาวันนี้หมู่เฮาเอายาวไปยาวไป บางทีก็มีกระทบกระทั่งยังตื่นกันบ้างก็มียิ้มยังกระชับใจ หมู่เฮาก็บ่ใช่ไทยที่ไหนก็เป็นคนไทยตัวกันเถิดนะ เอายาวไป ไปมาม้วนหาม้วนไปมาเมาหาเมาเอายาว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 ไปยาวไปยาวไปประเพณียิ่งใหญ่ไปกับโผบ้านเฮาไปกับโผบ้านเฮา ช่วงนี้เตรียมตัว เดี๋ยวมา ขอใส่ลักไปก่อนเนอะชื่อกันลักยาวไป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 ขอใส่ลักไปก่อนเนอะชื่อกันลักยาวไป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 ขอใส่ลักไปก่อนเนอะชื่อกันลักยาวไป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 ขอใส่ลักไปก่อนเนอะ ไปต่อไม่ได้แล้ว
ทำไม
น้ำมันหมด
เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปหาเติมนะ
เฮียลัมเฮียลัมมาแล้วจ้า โอ้
โยกไปโยกไปครับผมนะฮะเย้ เอ้า
ทีมงานผู้ใหญ่โหลมาแล้วจ้า
โยกไหวโยกไหว
ยังที่ตอนสาวๆเที่ยวข้าตาคงสนใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไปอายุแค่น้อยไว้ทางพอดี
เอา
พอถึงมาตั้งแต่ เอาเรียกไงละฉันเอาเรียกไงละไม่ดูของดี แค่ลมหนาวก็พัดมายามราตรีเย็นแล้วของพี่ก็ออกมาที่แผ่นหลัง ชีวิตเย็นลำนานาต้องมือเมื่อเสียเพลงย้อนนำ ฟังกันเราความหลังยังจำแกทุกคนนะทำเก็บกำมาหลายปี
เตรียมตัว
ก็ถูกกับแพ้เอาไป
เอ้า ฮิ
เรียกอะไรต้องทำที่เดียวชั่วชีวิต ให้ยังไงละไม่เอวก็ดีสายที่พอดีอย่าเก็บละที มา ได้คืนละเท่าไหร่
ฮะ
ได้คืนละเท่าไหร่
คือเราสามร้อย
ดีแล้ว
แค่เนี้ย
ใช่ วันนี้เยลำแกเรา ผมยาวแล้วสีขาวขาวชัก หมดเดียวแรงเบา ไม่รู้คอยนั้นสวัสดีเอาใช่ ไม่อาจที่เราที่ต้องใช้งานโทตั้งแต่เรายังหาดูกันไม่ได้ มาดันแต่แล้วแววตาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัก ผม
อะไรนะ
ลูกเอื้อนมันเยอะไง
อ๋อเหรอ ลีลาท่าทางสัตว์ในชีวิตผมกับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องแฟนผมทุกท่านครับผมนะสุดยอดเลยเอวดีทุกท่านครับ ว่าไปว่าไปผมใส่กันให้เต็มที่ความสุขความสนานในค่ำคืนนี้
วันนี้เยลำแกเรา ผมยาวสีขาวเราจัง หมดเดียวแรงเบาลังไม่รู้คอยนังสวัสดีเอาใช่
เอา
ไม่อาที่ละที่ต้องใช้งานโทตั้งแต่เรายังหาดูกันไม่ได้ มาดันแต่แววแววตาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักผ่อน ไปตลาดหลวงได้ไหม
ไปทำอะไร
ไปดูยายแล้ว
ติดต่อผู้ใหญ่โกก่อน
ขอบคุณครับ เดี๋ยว
ทำไม
ซ้ายมือนี่เหม็นเถาตดหมาที่ผาย
โอ้โห
ใครมาช่างเดินเหยียบเนาะ โอ้ยข้างบนก็ดอกตีนเป็ด
ไอไอ แล้วทางด้านขวา
น้ำน้ำ
น้ำก็เหม็นนะ
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น
เอาเหรอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะผมทนกันไปนะช่วงนี้ลงไปพักเหนื่อยสักครู่หนึ่ง
ลงพักสักครู่แล้วกันครับเพราะว่ารอบต่อไปนะฮะก็จะเป็นรอบโชว์ของน้องๆนางรำทั้งสามคณะนะครับค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องโบนภาพรนะฮะขวัญใจตันกง
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็